สวัสดีครับ ปัญหาคณิตศาสตร์จากง่ายไปยากนะในคลิปนี้ก็เป็นการหาพื้นที่ครึ่งวงกลมนะแล้วก็ จุดสัมผัสจุด D จุด E นะมาดูเงื่อนไขกัน ให้ โอ เอ บี เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก มีนะ เอ โอ บี เป็นมุมฉาก โอ เอ ยาว ยี่สิบสี่ หน่วย โอ บี ยาว เจ็ด หน่วย แล้วก็ครึ่งวงกลมนะมี โอ อี เป็น เส้นผ่านศูนย์กลางนะสัมผัส เอ บี ที่จุด D เราจะหา พื้นที่สีเขียวนี่กัน นะแล้วก็หาจุดสัมผัสนะว่าพิกัด D กับพิกัด E จุดศูนย์กลางด้วยนะมีค่าเท่าไหร่ นะจากง่ายไปยากก็เป็นตัวเลขก่อนนะแนะนำให้ใช้เลขที่ลงตัวนะ สาม สี่ ห้า เจ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะ แล้วก็ตัวเลขชุดอื่นๆก็ได้ การหาความยาวด้านนี้นะ เอ บี ก็ใช้ทฤษฎีสามเหลี่ยมมุมฉากนะพีทาโกรัส เอ บี กำลังสองเท่ากับ โอ เอ กำลังสองบวก โอ บี กำลังสองเนี่ย ยี่สิบสี่กับเจ็ดจะลงตัวพอดีนะ ยี่สิบห้ากำลังสอง ความยาวด้าน เอ บี ก็เป็น ยี่สิบห้า เพราะว่านะ บี โอ เป็นเส้นสัมผัส บี ดี เป็นเส้นสัมผัสวงกลม ก็แปลว่าสองเส้นนี้ยาวเท่ากัน เพราะ บี ดี ก็ยาว เจ็ด หน่วยด้วย เอ บี ยาว ยี่สิบห้า บี ดี ยาว เจ็ด เพราะ เอ ดี ก็ยาว สิบแปด หน่วยตอนนี้เรารู้ความยาวแล้วด้านนี้ เจ็ด ด้านนี้ เจ็ด ด้านนี้ สิบแปด โอ เอ ยี่สิบสี่ เนี่ยแนะนำให้ใช้เนี่ยความรู้เรื่องเวกเตอร์เนี่ย ถ้าจะหา จุดสัมผัสตัวนี้เนี่ยถ้าเลขาคณิตวิเคราะห์ธรรมดาก็สมการวงกลม สมการเส้นตรง แก้สมการหาจุดตัด ลองทำดูจะได้คำตอบเท่ากัน ในคลิปนี้นะแนะนำความรู้เวกเตอร์ โอ ดี เท่ากับ โอ เอ บวก เอ ดี แต่ว่า เอ ดี มันคือ สิบแปด ส่วน ยี่สิบห้า นะสัดส่วนความยาวนะ สิบแปด ส่วน ยี่สิบห้า ของเวกเตอร์ เอ บี โอ เอ ก็ ยี่สิบสี่ ศูนย์ นะพิกัดอันนี้เป็นเวกเตอร์ก็ ยี่สิบสี่ ศูนย์ สัดส่วน สิบแปด ส่วน ยี่สิบห้า เวกเตอร์ เอ บี ก็จุดปลาย B ลบด้วยจุดเริ่มต้นนะ ยี่สิบสี่ ศูนย์ คำนวณออกมาแล้วนะเวกเตอร์ โอ ดี ก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ส่วน ยี่สิบห้า กับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ส่วน ยี่สิบห้า แต่เนื่องจาก O เป็นจุดกำเนิด ศูนย์ ศูนย์ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็กลายเป็นพิกัดของจุด D ได้เลย รูปแบบเวกเตอร์หรือรูปแบบพิกัดนะ x y อันนี้ก็เป็นพิกัดของจุด D นะการเรียนเรื่องเวกเตอร์นะบางทีก็ใช้จุดแทนเวกเตอร์ได้ บางทีก็เขียนเป็นแมทริกซ์ สองแถวหนึ่งหลักนะใช้ได้ทั้งคู่ ได้พิกัดของจุด D แล้ว ถัดไปนะ อยากจะหาว่าจุด C พิกัดเป็นอะไร ก็ใช้เลขาเนี่ยคณิตวิเคราะห์ หาสมการเส้นตรง เอ บี หาสมการเส้นตรงที่ตั้งฉากกับ เอ บี ณ จุด D เสร็จแล้วก็ ลากเส้นมาตัดแกน x เนี่ยแทน y เป็นศูนย์หาค่า x แนวคิดเป็นแบบนี้ สมการเส้นตรงที่ผ่าน เอ บี เนี่ยใช้สูตรสมการเส้นตรงคือ x หารด้วยยี่สิบสี่ ระยะตัดแกน x บวกด้วย y หารด้วยเจ็ด ระยะตัดแกน y เท่ากับหนึ่งนั้นรูปแบบนี้เนี่ย slope ก็จะกลายเป็น ลบเจ็ดส่วนยี่สิบสี่ เส้นตรงเนี่ยที่ผ่านจุด D และตั้งฉากกับ เอ บี ความชันก็ต้องเป็น ยี่สิบสี่ส่วนเจ็ด เพราะความชันคูณกันต้องเป็นลบหนึ่งเนี่ย ความชัน ยี่สิบสี่ส่วนเจ็ด ผ่านจุด D เนี่ยก็ y ลบด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบหกส่วนยี่สิบห้า เท่ากับความชัน x ลบ x ศูนย์ x ศูนย์ขนาดนี้คือ หนึ่งร้อยหกสิบแปดส่วนยี่สิบห้า ต่อไปเนี่ย เส้นตรงเส้นนี้เนี่ยเนี่ยเส้นตรงที่ผ่าน ดี ซี ตัดแกน x ที่ไหนเราก็แทนค่า y เป็นศูนย์นะแทนค่า y เป็นศูนย์หาค่า x แทนค่า y เป็นศูนย์ละนะ แก้สมการหาค่า x x มีค่าเป็น ยี่สิบเอ็ดส่วนสี่ ก็ได้พิกัดของจุด C ละนะยี่สิบเอ็ดส่วนสี่ ศูนย์ จุด E ก็เป็นสองเท่าเพราะว่าอันนี้เป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง C เป็นจุดศูนย์กลางของ ครึ่งทรงกลม นะเพราะฉะนั้นจุด E พิกัดก็เป็น ยี่สิบเอ็ดส่วนสอง ศูนย์ ได้ของครบแล้วนะ ก็เหลือแต่พื้นที่รัศมีของเนี่ยครึ่งวงกลมสีเขียวเนี่ยเรารู้แล้วว่ารัศมีคือเนี่ย ซี ดี หรือ ซี โอ ก็ได้เนี่ย หาค่าไปแล้ว ยี่สิบเอ็ดส่วนสี่ แทนค่า r ลงไป ก็แปลว่าพื้นที่สีเขียวมีค่าเท่ากับ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ส่วนสามสิบสอง คูณพายนะครึ่งหนึ่งนะหนึ่งส่วนสองพาย r กำลังสอง อันนี้ก็ จากง่ายนะเป็นตัวเลขเห็นชัดเจนหมดเลยนะไปยากก็ ไปดูสูตรในเทอมของ เอ บี กัน กรณีทั่วไปนะ โอ เอ บี เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะ เอ โอ บี เป็นมุมฉากนะ โอ เอ ยาว A หน่วยนะ โอ บี ยาว B ครึ่งวงกลม โอ ดี อี มี โอ อี เป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง เอ บี สัมผัสครึ่งทรงกลมนี้ที่จุด D นะ ให้หาพื้นที่สีเขียวให้หาพิกัดจุด D พิกัดจุด C แล้วก็พิกัดจุด E ใช้ทฤษฎีเนี่ยพีทาโกรัสก็จะได้ว่าเนี่ย เอ บี กำลังสองเท่ากับ โอ เอ กำลังสองบวก โอ บี กำลังสอง เพราะฉะนั้น C ก็เท่ากับ square root A กำลังสองบวก B กำลังสองได้ความยาวด้าน เอ บี แล้ว บี โอ บี ดี เป็นเส้นสัมผัส เพราะฉะนั้นสองเส้นนี้ยาวเท่ากัน เพราะฉะนั้น บี ดี ก็ยาว B ด้วย เอ บี ให้เป็น C ก็แปลว่า เอ ดี ยาวเท่ากับ C ลบ B การหาพิกัดของจุด D ใช้ความรู้เวกเตอร์ โอ ดี เท่ากับ โอ เอ บวก เอ ดี แต่ เอ ดี นั่นน่ะสัดส่วนความยาวคือ C ลบ B ส่วน C คูณเวกเตอร์ เอ บี เนี่ย โอ เอ คือ เอ ศูนย์ นี่สัดส่วนความยาวนะ C ลบ B ส่วน C จุดปลายนะพิกัด B ลบไปจุดเริ่มต้นพิกัดของ A จัดรูปพิชคณิตได้เวกเตอร์ โอ ดี ละนะแต่ว่าจุด O เป็นศูนย์ ศูนย์ ก็แปลว่าตัวนี้เป็นพิกัดของจุด D ได้เลยนะพิกัดของจุด D ในรูปแบบของเวกเตอร์ถ้าพิกัดของจุด D ในรูปแบบของคู่อันดับนะก็เขียนในรูปแบบนี้ต่อไปนะความชันของเส้นตรง เอ บี ความชันเส้นตรง เอ บี นะเราก็หาสมการนะ x ส่วน a นะมาจากรู้ระยะตัดกัน x เป็น a y ส่วน b มาจาก b เป็นระยะตัดแกน y เท่ากับหนึ่ง อันนี้ก็มาจากสูตรในชั้นม สี่ นะเพราะฉะนั้นความชันเส้นตรงเส้นนี้ก็ลบ b ส่วน a ซี ดี รัศมีตั้งฉากกับเส้นสัมผัสเพราะฉะนั้นความชัน ซี ดี ก็คือ เอ บี เพราะสองตัวนี้คูณกันต้องเป็นลบหนึ่งความชัน เอ บี ผ่านจุด D นะ y ลบ y ศูนย์ เท่ากับความชันคูณกับ x ลบ x ศูนย์นะ y ศูนย์ x ศูนย์ มาจากพิกัดของจุด D แล้วอยากได้จุด C นะซึ่งเป็นระยะตัดแกน x ของเส้นตรงเราก็แทน y เป็นศูนย์แทน y เป็นศูนย์ไปแล้วนะจัดรูปพิชคณิตหาพิกัดของ x นะจัดรูปละพิกัดของ x ได้ตัวนี้พอได้พิกัดของ x นะก็ได้พิกัดของ c นะ ค่า x ก็คือพิกัดของ c นะ e จุดปลายด้านนี้ก็สองเท่าของ โอ ซี ก็คูณด้วยสองก็แปลว่าได้จุดครบถ้วนแล้วนะพิกัด D พิกัด C พิกัด E รู้รัศมีก็ได้พื้นที่ครึ่งวงกลม R มีค่าเท่ากับนะขนาดของ โอ ซี ก็ความยาวตัวนี้นะเพราะฉะนั้นพื้นที่ครึ่งวงกลมนะในเทอมของ เอ บี ซี ก็คือหนึ่งส่วนสอง พาย r กำลังสองนะอันนี้จากง่ายไปยากนะพอยากก็เป็นสูตรในเทอมของ เอ บี ซี หมดเลย พอเรารู้สูตรแล้วก็เอาตัวอย่างที่เราทำตั้งแต่ตอนต้นนั่นแหละมาตรวจสอบนะ A ยี่สิบสี่ B เจ็ด รัศมี ยี่สิบเอ็ดส่วนสี่ นะตรงกันพื้นที่สีเขียวตรงกันนะพิกัดจุด D พิกัดจุด C พิกัดจุด E แทนค่าสูตรเนี่ย A B C แล้วได้ตรง สนใจสาระน่ารู้นะการหาพื้นที่สีเขียวแบบนี้นะก็จะมีรูปเลขาคณิตอื่นๆอีกนะติดตามคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ